สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แนนนะคะ กับน้องซานินะคะ จะพาน้องๆมาดูว่า เวลาคนที่กินลูกอมแล้วไม่ยอมแปรงฟัน จะเป็นยังไง นี่เลยเหมือนน้องสามคนนี้เลยนะคะ มานั่งรอต่อคิวทำฟันนะคะ เพราะว่าฟันผุกินลูกอม กินขนมแล้วไม่แปรงฟันใช่ไหมน้องซานิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว อ่าน้องซานิให้พี่ๆดูหน่อย น้องซานิให้พี่ๆดูหน่อยว่าน้องซานิแปรงฟันไหมอ้าปากดิอ้าปากอ้าปากให้พี่ๆดูก่อน อ๋อน้องซานิฟันสวยนะคะ เพราะว่าน้องซานิแปรงฟันใช่ไหม ใช่ โอเค อ่าไปเดี๋ยวแม่จะพาน้องๆมาดูนะคะ แม่จะดูคนไข้ตัวสีเขียวก่อนนี่เลย อ๋อฟันผุเยอะมากเลยนะคะน้องๆนี่เลยนะ ก็มีอุปกรณ์ทำฟันเลยก่อนอื่นนะคะ เราต้องแปรงฟันให้คนไข้ก่อน เลือกแปรงมาเลย ขัดเลยค่ะ แสดงว่าไม่เคยแปรงฟันเลยนะเนี่ยโหฟันเหลืองมีแต่ลูกอมเต็มไปหมดเลยโอ้โห ตายตาย อ่า เดี๋ยวแม่ดูด ขนมออกก่อน อืม หมากฝรั่งนะคะน้องๆอันนี้คือหมากฝรั่งนะ กินแล้วไม่ยอมแปรงฟันก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้ขูดหินปูน ขูดหินปูนออกขูดหินปูน โอ้ย มีฟันผุด้วยนะอันนี้อุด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  อุดฟันก่อนอ้าวอุดฟัน โอเค อ่าไป อันนี้อะไร อ๋อนี่เราดูดไปแล้วต่อไปขัดคราบขนมนะคะคราบลูกอม ดูดิมี ตัววายร้ายเต็มปากเลยนะน้องๆ แถมยังมีฟันที่ต้องถอนออกสองซี่ดูสิ น้องร้องไห้เลยทำตาหลับตาปีเลยโอ้โห เดี๋ยวเราต้องใส่ฟันปลอมนะ ใส่ฟันปลอมก่อนเอาไปฟันปลอม ใส่ไปสองซี่นะคะน้องๆใส่ฟันปลอมไปเสร็จแล้วเรามาปราบเจ้าวายร้ายกันเอายังไม่เอี่ยม นี่ยังไม่เอี่ยมยังไม่เอี่ยม ปราบเจ้าวายร้ายกันค่ะนี่เลยโหเต็มเลยนะ โอ้โหฆ่าทีละตัวฆ่าทีละตัว ต้องฆ่าทีละตัวนะน้องๆเพราะว่ามันเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมกินแล้วไม่ยอมแปรงฟันเนี่ย เจ็บเลยเห็นไหม ใครที่ดื้อไม่แปรงฟันนะต้องโดนหมอ ขูดหินปูนเจ็บมากเลยนะน้องๆเจ็บไหมอะทางนี้ ทางนี้กลัวไหม
ไปหนูอ่ะ
ใครจะไพ่หนูหรอ นี่อ่ะเห็นไหมน้องซานิแปรงฟันทุกวันใช่ไหมน้องซานิแปรงฟันใช่ไหมทุกวันเลย
เจ้า
ฮัชชิว น้องซานิฮัชชิวนะ โอ้ ฮัชชิว ฮัชชิวดิ
อาชิว
โอ้ฮัชชิว น้องซานิชอบฮัชชิว อู้มีแต่ตัวน่ากลัวน่ากลัวเต็มปากเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเวลาไม่แปรงฟันมันก็จะมาอยู่ในปากเรานะ ใช่ไหมซานิ
แย่
ใช่ไหม
ไก่
ใช่น่ากลัวไหม
หัว
น่ากลัวไหนอ้าปากให้พี่ดูอีกครั้งดิ อ้าปากให้พี่ดูนู่นให้ดูที่กล้อง อู้น้องซานิแปรงฟันทุกวันเลยเก่งมาก นี่หมดยัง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 นี่เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
บ๊ายบาย
หมดยัง
ไปแล้ว
ว้าว หมดเย้เราชนะแล้ว
แด่ แด่
เย
แด่ แด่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 
้ ว้าวฟันสะอาดมาก เห็นไหมคะน้องๆถ้าน้องแปรงฟันน้องๆก็จะไม่ต้องมาทำฟันที่คลินิกทำฟันให้เจ็บฟันเลยใช่ไหมลูกใช่สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องซานิได้นะบ๊ายบายอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะบอกพี่ซิอย่าลืมแปรงฟันนะคะ
ไฟไฟนะ
เอาใหม่
ไฟไฟนะ
อย่าอย่าลืมแปรงฟันนะ
ไฟไฟนะ
เอ้ยบ๊ายบาย